มีนะ นะ ก็ แล้ว ก็ ลอง ไม่สะใจ เพราะว่า ใส่ปุ๋ย ลงไปเลย สี่ปีมาก เนี่ยผมยังไงเนี่ย นะ โอ้ เขาไม่ได้ ไปดูกฎหมายก่อนนะ ว่าการเปิดรับบริจาคหรือว่า สิ่งที่ กระทำต่อรัฐเนี่ย สิ่งที่กระทำต่อรัฐเนี่ย ทุกคนเนี่ยที่เป็นประชาชนคนไทยเนี่ยเราสามารถที่จะ เอาผิดกับไอ้ฟังได้ทุกคนเลย ถูกไหมแล้วก็เขาปิด ชื่อ แจ้งไว้ตลอดเลยว่า ใครไป ไปร้องเรียนอะไรประมาณนี้นะ มันมีกฎหมาย ที่สร้างความเสียหายให้กับแผ่นดินเนี่ย ที่สร้างความเสียหายให้กับแผ่นดินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือว่าเป็นหน่วยงานราชการอะไรเนี่ย
ไม่มีเสียง เอ๊ะ มันแปลกนะโทรศัพท์เครื่องนี้ ใช้ของเดิม อ่ะฮัลโหล test test เสียงหน่อยสิ test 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 เอ๊ะ Small Talk ทำไมใช้ไม่ได้อะ หรือมันเป็นอะไร <coughs> อืม ต้อง test ทิ้งตลอดเลย คุณพี่นัทธิดาสวัสดีครับอาเสียงยังโอเคไหมเนี่ย เสียงใช้ได้ยัง คุณต้าสวัสดีครับเสียงเสียงใช้ได้ยังอ่ะ test เสียงหน่อยสิ ก็คงจะไม่ไอ้นี่หรอกนะครับก็ไม่วายไม่เออไม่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 เสียงดังนะก็อ่าคุยกันไปเรื่อยๆนะครับคุยกันไปเรื่อยๆนะ เสียงเสียงโอเคยัง พี่เจตาเสียงเสียงโอเคยังเช็คเช็คเสียงให้ลำน้ำหน่อยสิ อืม โอเคแล้วใช่ไหมโอเคแล้ว โอเค นะ ก็ ผมอยากจะบอกไว้อย่างหนึ่งนะครับเรื่อง เอา อืม อ่ะเปิดพัดลมเปิดพัดลมหน่อย ไล่ยุง ไม่ใช่อะไรนะไล่ยุงนะให้ยุงมันกัดนะ ก็ไล่ยุงนะ <coughs> เสียงมันเป็นไงบ้างพอเปิดพัดลมแล้วเสียงมันเป็นไงบ้างนะ ก็ เรื่อง เรื่องการเอ่อ เรื่องการร้องเรียนนะ อยากจะ ถ้าคุณไม่มีความผิดเนี่ย ก็ ร้องเรียนคุณไม่ได้หรอกนะเพราะที่จะร้องเรียนเนี่ย เขาต้องหาข้อมูลก่อนก่อนที่จะร้องเรียนคุณ นะครับ นะ คุณต้องรู้จัก ว่าคุณทำอะไรผิดไปบ้างหรือว่า ก็อย่าง ก็อย่าง เสาไฟฟ้าอืมนะแล้วก็ชายคาอะไรประมาณนั้นนะง่ายๆแค่นั้นเองนะง่ายๆแค่นั้นเองถ้าละเมิดกฎหมายเนี่ยเขาเก็บคุณทุกเม็ดนั่นแหละนะเขาเก็บคุณทุกเม็ด นะครับ เรื่อง เอ่อ การสร้างองค์ปู่เนี่ย อืมเขาเก็บคุณอยู่แล้วแหละนะ เขาเขาไว้เก็บทีหลังตรงนั้นนะ ถ้า ถ้าเขา ร้องเรียนคุณก่อนที่ก่อนก่อนที่ สิ่งก่อสร้างมันจะสำเร็จเนี่ย เขาไม่ร้องเรียนหรอก นะครับ ก็ สิ่งก่อสร้างมันต้องสำเร็จก่อนถูกไหม สังเกตดูนะ อ่ะจำเลย หรือว่าคนสายอวยเนี่ย ควรจะรู้นะว่า อ่าความผิดมันต้องสำเร็จก่อนในทางกฎหมายนะครับ นะ ไอ้นี่ ไอ้กูเตือน กูไม่ได้ไอ้นี่นะกูไม่ได้นี่นะ กูไม่ได้นี่หรอกนะ ไม่แบบว่า อยากจะให้ร้ายใครอยากจะอะไรกูเตือนมึง กูเตือนมึง การที่จะร้องเรียนใครเนี่ยนะ ความ ความผิดมันต้องสำเร็จก่อน เจ้าหน้าที่เขาเขาถึงจะรับฟัง มึงเข้าใจไหม การกระทำของ ไอ้พังเนี่ยนะแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ย มันต้องสำเร็จก่อนนะเป็นที่ประจักษ์ ชัดแจ้ง นะ อ่า ยกตัวอย่าง เสาไฟฟ้า ไม่เกี่ยวกับโสระพีแม่แม่โสระพีหรือว่าพญานาคหรืออะไรนะ กูพูดถึง มึงทำกำแพงล้อม เสาไฟฟ้า นะหรือว่า ทำหลังคายื่นออกมาหรืออะไรประมาณนั้นนะ ความผิด มันต้องสำเร็จก่อน คนที่ไปร้องเรียนเนี่ยนะ มันมันมันถึงจะสำเร็จผลนะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไปร้องเรียนก่อนมันไม่ใช่นะนะครับมันต้องมีความผิดที่เป็นประจักษ์ก่อน มึงเข้าใจป่ะนี่ สายอวยมึงเข้าใจป่ะสายอวย มึงเข้าใจป่ะ แล้ว พญานาคที่เอาไปสร้างเนี่ยนะ มันมันได้มาตรฐานหรือเปล่า ตอกเสาเข็มหรืออะไร ให้มัน ได้ตามหลัก หรือว่าเอ้ยวิศวกรมันอยู่ไหนวะเนี่ยวิศวกรกูถามหาวิศวกรก่อนสิใครเป็นคนเซ็นอนุมัติหรือว่าใคร อนุญาตให้สร้างหรือ มาตรวจสอบ มั่งหรือเปล่าว่าเออทำแบบนี้มันก็โอเคแล้วแหละ อืม มันก็มันก็พอคืออยู่เนาะสามต้นสี่ต้น ตอกเสาเข็มอยู่นี่สามต้นสี่ต้น หรือยังไง อืมตอกหรือไม่ตอก เออถ้าตอกถ้าตอกโอเคอยู่นะสามต้นสี่ต้น จาก จากแปดต้นมาตรฐานแปดต้นอืม แปดต้นเจ็ดต้นเหลือสี่ต้น ไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ย กูถามจริงเถอะนะ เรื่องแบบนี้เรื่องเรื่องที่จะ ทำความโปร่งใสให้ตัวเองเนี่ย ทำไมไม่ถ่ายคลิปวะ ถ่ายคลิปแดกข้าวถ่ายคลิปหาเหวอะไรก็ไม่รู้ บีบน้ำตาแต่คลิปที่มัน โปร่งใสเนี่ย คลิปที่มัน เกี่ยวกับความปลอดภัยของ เอฟ ซี เกี่ยวกับความปลอดภัยเนี่ยนะทำไมไม่ทำ กูก็สงสัยอยู่นะตรงนี้ เนี่ยกูสงสัยเลย อิหลี กูสงสัย คลิปเกี่ยวกับความปลอดภัยเนี่ยแต่ไม่นำ ไม่ไม่มีการนำเสนอ ถ้ามีการตอกเสาเข็มทำไมไม่นำเสนอ มึงทำไมไม่นำเสนอ พวกมึง ทุกตัวทุกตน คิดว่าไอ้ตรงเนี้ย จะเอามาหักล้าง ไอ้คนที่ใส่ร้ายมึงเหรอ อ๋อจะมาเล่นทางโซเชียล แบบว่า ต้องการที่จะมาหักล้าง ต้อง ต้องการที่จะเอา เอาเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้เอามาประจานว่าไอ้คนที่ใส่ร้ายผมเนี่ยผมทำทุกอย่างแล้วอะไรประมาณนี้เหรอ ขักลงเนาะ <laughs> เออ เออขักอิลี <coughs> นะ ถ้าตอกเสาเข็มหรืออะไรเนี่ย มึงอย่าเล่นเลย นะมึงอย่าเล่นเลย มึงก็ เสนอความจริงไปทุกช็อตทุกช็อตตามที่มึงทำนั่นแหละนะ มันจะได้ อ่า มึงมึงยกตัวอย่างไอ้มึงมึงยกตัวเองว่าเป็นคนดี เป็นคนดีเนี่ยมันต้องเสนอทุกช็อตนี่ ทุกช็อตที่ตัวเองจะทำที่อะไรทำไมต้องกักไว้ด้วย มึงตอกเสาเข็มมึงทำอะไร มึงทำอะไร วาง อ่า ไปวางองค์ปู่ไว้ตรงนั้น ปู่ปริจิตรปูนปั้นของมึงเนี่ยนะ มึงวางไว้ตรงนั้นเนี่ย <coughs> มึงวางเสาเข็มมึงอะไรมึงควรจะนำเสนอ ทุกช็อตทุกช็อต เสนอความจริงไม่ใช่ว่า มึงกักไว้แล้วก็ ให้ให้เป็ดสัมภเวสี คนที่เห็นต่างเนี่ย มารุมด่ามึงแล้วแล้วมึงค่อยเล่น เขาเล่นว่าไอ้นี่กูทำจริง มึงถ่ายคลิปไว้แต่มึงไม่ลง แต่มึงไม่ อ่าไม่ไม่ลงทางโซเชียลมึงถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน มึงทำเพื่ออะไร มึงทำเพื่ออะไร เนี่ย กูถามจริง มึงทำเพื่อหักหน้า คนที่ไปใส่ร้ายมึงใช่ไหม เพื่อ เรียกร้องความสงสาร บีบน้ำตาว่าเออผมใส่ร้ายผมถูกใส่ร้ายหรืออะไรประมาณนี้เหรอ นะ ไอ้เลว มึงวางแผนมาดีแล้วใช่ไหมเนี่ย ไอ้กระจอกนะ กูนี่โจรกูรู้ นะ ว่ามึงทำอะไรอยู่ สิ่งที่ มึงโดนตำหนิติเตียนทุกอย่างทุกอย่างมึงทำหมดแหละแต่มึงไม่พูด มึงไม่นำเสนอ มึง มึงแค่รอเวลาแล้วก็ให้มันสุกงอมออกมาแล้วมึงค่อยออกมาแบบว่า เปิดเผยความจริง เป็นทักษะ ไอ้ทักษะทักษะแบบนี้เหรอ ทักษะขอทานน่ะไอ้ควาย นะ ทักษะขอทานน่ะ อีหลี นะ นะครับ ใครที่ท้วงติงเนี่ยมึงเงียบมึงเงียบมึงเงียบมาตลอด กูอยู่กับมึงมาสองปีเนี่ยกูรู้ นะ อ่างวดนี้ก็เหมือนกันยิ่งหนักกว่าเดิมอีก อ่า นะครับใช่ไหม แม่นมาล่ะ อ่า อ้าวพรุ่งนี้ ไอ้ไอ้ช่างแม่งไอ้บิชั่นมึงจะเอาไปแขวนมึงก็ไปแขวนนะแล้วก็เปรตสัมภเวสีทุกตัวนะมึงจะกูไปด่ามึงก็ไปด่านะ นะครับกูไม่สนใจนะ สมองพวกมึงมีแค่นั้น แค่หีมด นะ ทำทุกอย่างแล้วแต่ไม่เปิดเผยอืม ไม่ถ่ายคลิป นะไม่ถ่ายคลิปเปิดเผยแก่ประชาชนทั่วไปว่ากูทำอะไรบ้าง กูตั้งฐานขึ้นมากูตอกเสาเข็มกูทำอะไรบ้าง กูไม่ให้ลูกน้องถ่ายคลิปกูไม่ให้ทนายถ่ายคลิปกูไม่ให้ใครถ่ายคลิป นะ เพื่อจะมาฟาดฟัน เอาหลักฐานมาฟาดฟันกับ มาแหงหน้าพวกกู ไอ้เลว ไอ้ขอทานออนไลน์ นะ ไอ้ขอทานออนไลน์ อยากแสดง แสดงกล้ามดากอยากแสดงความเห็นใจ อีห่า กูนั่งอยู่นี่กูนั่งอยู่ อยู่บ้านเนี่ยนะ กูยังรู้เลยว่าสันดานมึงเป็นแบบไหน นะ สิ่งที่มึงปกปิดไว้ เพื่อมึงจะเอามาหักหน้า คนที่มโน นะครับ คนที่มโนสลายมึง นะ ซึ่งไม่ได้ไม่เป็นความจริง มึงลากยาว นะมึงลากยาว ทุกๆช่วงนะ กูตามมึงมาสองปีเนี่ยกูรู้นิสัยของมึง ไอ้พัง นะ กูรู้นิสัยของมึงอ้าวมาดามขึ้นอีก อ้าว ลำน้ำขอลงแค่นี้ครับมาดามขึ้นนะครับมาดามขึ้นสวัสดีครับ สวัสดีครับ